สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาดูแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้านี่แต่ว่าหญ้าตัวนี้คือหญ้าหวายนาครับพ่อแม่พี่น้องครับหวายนานี่คุณสมบัติเพิ่นก็ดีคือกันนะครับ สามารถใส่เลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ได้นะครับอ่าข้อดีนะครับของการอ่ามีหวายนานะครับหวายนานี่คือคุณสมบัติเพิ่นก็คือทนแล้งนะครับปลูกง่ายแทบจะไม่ได้ปลูกเลยแหละครับเพราะว่าแปลงที่เห็นอยู่นี่คือแปลงหญ้าของผมเองนะครับเนื้อที่ประมาณสองงาน นะครับโอ้ประมาณนะครับเนื้อที่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ประมาณไร่หนึ่งอ่าหนึ่งไร่นะครับหนึ่งหนึ่งไร่นะครับ เพราะพอดีอยู่นี่นะครับ พื้นที่หมองนี้นะครับ มันเป็นพื้นที่ที่อ่าต้องบ่มีระบบน้ำนะครับบ่ บ่มีระบบน้ำซึ่งบ่อ่าถ้าเป็นหญ้าทั่วไปเนี่ยการเจริญเติบโตมันสิหน่อยนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นหวายนาปุ๊บนะครับ อันนี้ที่ที่เห็นอยู่นี่คือหวายนาอายุหกสิบวันนะครับ ผมก็สิแปลงแบ่งตัด แบ่งตัดไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แบ่งตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตามสภาพที่เห็นนะครับ จริงๆบ่ได้ปลูกนะครับหมองนี้มันเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญนะครับก่อนหน้านี้นี่คือแปลงหนึ่งไร่หมองนี้เนี่ยผมเปิดผมปลูกเป็นเนเปีย นะครับ เป็นเนเปียนะครับพ่อ มีน้ำเข้ามานะครับ มีน้ำน้ำมันไหลเนเปียก็ตายถิ่มนะครับ เพราะเนเปียตายถิ่มหวายนานะครับหวายนาก็เกิดขึ้นมาแทนนะครับ เกิดขึ้นมาแทน อันนี้ผมตัดได้โดนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใส่ประมาณประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็พื้นที่มองนี้นะครับ เป็นแปลงหญ้าหลักเลยก็ว่าได้นะครับ ในการในการใส่เลี้ยงงัวนะครับ เพราะว่าเวลาผมไปธุระหม่องอื่นนะครับ เพราะว่าอ่าหญ้าหม่องนี้ผมก็จะได้ตัดตัดให้งัวนะครับพื้นที่เพิ่นก็สิหนาแน่นแบบนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือความหนาแน่นนะครับหนาแน่นก็คืออ่าขึ้นเพิ่นขึ้นทีนะครับ แล้วก็ลำต้นนี่เพิ่นแข็งนะครับกินอิ่มไวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกินอิ่มไวนะครับหวายนานี่คือข้อข้อดีของเพิ่นก็คือลำต้นที่แข็งแรงนะครับอิ่มอ่ากินอิ่มง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าใส่ปุ๋ยแน่นะครับ การดูแลนี่คือคือคือบ่ยากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ การดูแลของของหวายนานี่คือเฮา เฮาแทบจะบ่ได้ดูแลหยังเลยนะครับปลูกไว้ธรรมชาติ แต่ว่า อ่าการใส่ปุ๋ยนะครับก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้งัวเฮานี่แหละครับใส่บ้างบ่ใส่บ้างนะครับอยู่นี่แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็หว่านแน่นะครับหว่านแน่หว่านแน่ให้เพิ่นเจริญเติบโตนะครับ สีก็เขียวๆ ก็ อย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับ หลายๆคนนะครับ หลายๆคนมองข้ามนะครับว่าอ่าหวายนานั้นอันเป็นหญ้าเป็นหญ้าที่เป็นวัชพืชเพิ่นว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่า วัชพืชตรงนี้นะครับค่าคุณค่าทางโปรตีนนะครับ เมื่อเพิ่นมี ความความเหมาะสมนะครับจะอยู่ประมาณเจ็ดถึงสิบสองนะครับเท่ากับหญ้านี่ทั่วไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเท่ากับหญ้าหญ้าทั่วไปที่เฮาพยายามเอามาปลูกกันนี่แหละนะครับก็คือคุณสมบัติเพิ่นเหมือนกันนะครับข้อดีก็คืออย่างที่ฮู้กันก็คือทนแล้งทนฝนนะครับบ่ตายง่ายนะครับขึ้นได้กับทุกสภาพพื้นดินนะครับทุกสภาพอากาศทุกสภาพพื้นดินนะครับอ่าเป็น เป็นหญ้าที่ขึ้นทั่วไปนะครับตามเขตภาคอีสานของเฮานะครับแต่ว่าคันเฮามาดัดแปลงนะครับเป็นแบบเนี้ยนะครับจริงๆมันมีอีกอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่เพิ่นอ่าใส่หวายนานะครับประมาณสิบไร่ในการเลี้ยงงัวนะครับใส่ใส่หวายหวายนาอ่าผมเคยไปถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็ผมผมรู้สึกว่าเอ่อหญ้านี่คือขอให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเฮานะครับการจัดการที่เหมาะสมนะครับก็สามารถ เอ่อสามารถดูเฮาสามารถดูแลได้สามารถเอามาเลี้ยงงัวได้นะครับกิน ให้สัตว์กินแล้วเพิ่นอิ่มนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ หวายนานะครับ อายุหกสิบมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหกสิบมื้อคน นะครับจริงๆอะตัดตัดดูดูนะครับตัดดูเพราะว่า เป็นเป็นหม่องหลักเลยนะครับอันอันอันนี้คือหวายนานะครับพ่อแม่พี่น้องครับหวายนานะครับบ่ได้รดน้ำนะครับอยู่นี่เพราะว่าระบบน้ำบ่มี นะครับระบบน้ำบ่มีบ่มีระบบน้ำนะครับการดูแลเนี่ยเป็นหยังบ่าวรุทธจังมาเว้าเรื่องหวายนานะครับเพราะว่าหญ้าหวายนากับหญ้าซิกแนลเนี่ย คุณสมบัติเพิ่นใกล้ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน กับกับหญ้าซิกแนลนะครับอันนี้คือหวายนานะครับเพราะว่าซิกแนลนี่บางหม่องบางบ่อนเพิ่นเอิ้นว่าหวายแดงนะครับอันนี้คือหวายนานะครับ
กันนะครับ ความหนาหนาแน่นของเพิ่นก็คือกัน ข้อดีก็คือได้ทุกสภาพพื้นดินนะครับ ดินหยังก็สามารถเกิดได้นะครับ เพราะว่าหลายๆหม่องหลายๆบ่อนเพิ่นก็จนได้ตัดถิ่มนะครับ ว่าเป็นวัชพืชนะครับ แต่ว่าพอเอามาจัดการดีๆนะครับก็สามารถเลี้ยงงัวได้นะครับ สามารถเลี้ยงงัวได้งัวก็กินอิ่มครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทนต่อสภาพ อ่า อากาศสภาพดินนะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งนะครับคันพื้นที่ของเฮานะครับที่ มีหญ้าหวายนาเกิดอยู่แล้วนะครับลองลองเบิ่งนะครับลองลองเบิ่งจักงานหนึ่งนะครับลองลองเบิ่งนะครับเฮ็ดระบบน้ำระบบหยังจักงานหนึ่งนะครับ ผมก็เชื่อว่า ก็น่าจะให้งัวกินแล้วก็ทดแทน ทดแทนการใช้หญ้าอย่างอื่นได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่ามองมองมองเบิ่งก็รู้สึกว่าจะง่ายต่อการจัดการนะครับง่ายต่อการจัดการเพิ่นสามารถขึ้นได้ดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับมีปัญหาการเลี้ยงงัวนะครับงัวจ่อยผอมโซ่โตซา ผสมติดยากบ่เป็นสัตว์ เลี้ยงลูกบ่ดีน้ำนมบ่มีนะครับอันนี้คือ อาร์ ที ไคโตซานนะครับตอบโจทย์ทุกปัญหาของสัตว์เลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิงวิธีใส่ก็บ่ยากครับแค่หนึ่งฝาผสมกับน้ำยี่สิบลิตรนะครับก็สามารถให้งัวกินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างภูมิคุ้มกัน โรคนะครับให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิงครับผม